สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หัวข้อ 3.8 นะคะ ก็คือการนำฟังก์ชันกำลังสองนะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เขาบอกว่า สะพานแห่งหนึ่งแขวนด้วยลวดสลิงที่โยงระหว่างยอดเสาสองต้นที่อยู่ปลายสะพานซึ่งสูงเท่ากันนะคะ ลวดสลิงดังกล่าวนะคะหย่อนโค้งเป็นพาราโบลา นี่คือ หย่อนโค้งเป็นพาราโบลานะคะ ดังนั้นตัวนี้คือพาราโบลาเนาะ ที่มีสมการคือ y เท่ากับ 0.01 x กำลังสองลบ x บวก 35 เมื่อ x แทนระยะทางนะคะ ที่จุดแต่ละจุดบนสะพานอยู่ห่างจากเสา ทางซ้าย อยู่ห่างจากเสาทางซ้าย และ y แทนระยะห่างระหว่างลวดสลิงกับพื้นนะคะ ข้อ1นะคะเขาถามว่าจงหาระยะห่างที่น้อยที่สุดระหว่างลวดสลิงกับพื้นสะพาน ระยะห่างที่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือ ตรงนี้เนาะ ระยะห่างที่น้อยที่สุด ตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สมการพาราโบลาใช่ไหมสมการพาราโบลาหมายความว่ามันจะมีจุดยอดนะคะ ซึ่งจุดยอดคือจุดอะไรจุดที่อยู่ต่ำที่สุดนะคะก็คือจุดนี้ จะเห็นว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่มีระยะห่างน้อยที่สุดระหว่างลวดสลิงกับพื้นสะพานเลยนะคะอันนี้คือจุดยอด ซึ่งจุดยอดก็คือจุด HK นั่นเอง ดังนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือหา จุด HK นะคะจากสมการที่เขาให้มานะคะเขาให้สมการมาในรูปของสมการทั่วไปนะคะก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่ง ได้ค่า a ออกมานะคะเป็น ได้ค่า a ออกมาเป็น 0.01 นะคะ ได้ a เท่ากับ 0.01 และก็ b เป็น ได้ b เป็น -1 นะคะ สุดท้ายได้ค่า c เป็น บวก 35 นะคะก็คือ c เท่ากับ 35 นั่นเอง จากสูตรหาค่า h เนาะ h เท่ากับลบ b ส่วน 2a เท่ากับ เท่าไหร่แล้วก็แทนค่าลงไปเลยนะคะก็จะได้เป็นลบ b ส่วน 2a ก็คือ 0.01 นะคะก็เลยได้เป็น 1เนาะบวก1ส่วน 0.02 ก็คูณ100เข้าไปนะคะ ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ 100 ส่วน 2 หรือ 50 ดังนั้นนะคะ เราจะได้ค่า h เท่ากับ 50 เนาะ ต่อไปค่ะค่า k นะคะ เราก็แทนค่าลงในสูตร k เท่ากับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a นะคะ เราก็แทนค่าลงไป ก็จะได้ 4 คูณกับ a 0.01 คูณ c 35 ลบ b กำลังสองก็คือลบ1กำลังสองเนาะ ส่วน 4 คูณ 0.01 นะคะ ซึ่งจะได้เท่ากับ 10 นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ค่า k เท่ากับ 10ซึ่งจะได้จุดยอดนะคะ คือจุด HK นะคะ เป็น 50 ต่อ 10 ซึ่งจุดยอดนะคะ ก็คือพิกัดจุด x y นั่นเอง และ x เขาให้แทนอะไร แทนระยะทางที่ห่างจากเสาสะพานทางด้านซ้าย อันนี้คือค่า x นะคะ และ y แทนระยะห่างระหว่างลวดสลิงกับพื้นสะพานนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นค่า y เมื่อเราเทียบนะคะกับจุดยอดของเรานะคะ ซึ่งก็คือพิกัด x y นั้นก็จะได้ x เท่ากับ 50 นะคะ และก็ y ค่าต่ำสุดนะคะ ก็เลยเป็น 10 เนาะ ดังนั้นเราก็ตอบคำถามข้อ 1 ได้แล้วนะคะว่าระยะห่างที่น้อยที่สุดระหว่างลวดสลิงกับพื้นสะพานก็คือค่า y ดังนั้นก็เลยตอบ 10 เมตรนะคะ ข้อ 2 ทีนี้เสาสะพานทั้งสองต้นห่างกันเท่าไหร่ เมื่อกี้นะคะ ค่าสูงสุดของ x นะคะ ก็คือระยะห่างจากเสาสะพานทางด้านซ้ายนะคะมัน 50 ใช่ไหม ฝั่งนี้ 50 แสดงว่าฝั่งนี้ก็จะเป็น 50 เมตรด้วยเหมือนกันนะคะ เนื่องจากพาราโบลาเนาะจะมีแกนสมมาตรที่จุดยอดนะคะ แสดงว่ามันแบ่งครึ่งๆเท่ากันเนาะ ดังนั้นเสาสะพานทั้งสองต้นจึงห่างกัน 50 บวก 50 หรือว่า 100 เมตรนั่นเองนะคะ